ได้หมดอยากรู้
ออกมา
เรื่องพูดนางตอบว่าอะไร
ก็ถามได้เข้าใจเข้าใจทุกคน
เรื่องพูดนางตอบว่าอะไร
ตอบแล้วไงไม่ใช่ไงคนรูปนั้นไม่ใช่ไง
ตอบว่าอะไร อ๋อพี่วอนเหรออ๋อ
ไม่ใช่
เออ
ตัวหลอกตัวหลอก
แล้วมีตัวจริงเหรอ
มี
สามปี
นี่ไง
ตลก
นี่ไงนี่ไงนี่แหละ
มามามา
แต่ยังไม่เปิดไง
วาเลนไทน์นี้เปิดแน่
เออ
เดี๋ยวหน้า confirm พาดหัวละ
อุ้ย
จะเอาละครก่อนเหรอ
ไปถามได้ถามได้อยากรู้ก็ถามได้
เออมา
เขาบอกคุณมีแฟนเหรอครับคุณ
ว้าย เรื่องจริงนะ
เลยเหรอ
เอ
เลยเรื่องจริงไงเขาลืมมาว่าเมื่อกี้เลย
อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
ก็ก็ก็มีค่ะมีแล้วก็มีคนที่เราคบมาสักพักแล้วค่ะใช่ค่ะ
ลืมมาว่า เออ เออแต่เหมือนคนไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้
ใช่จริงๆอ่ะเดียไม่ได้ปิดเลยนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเปิดหรือว่าลงรูปอะไรกันแต่ทุกอย่างไปกินข้าวอะไรเงี้ยปกติเลยค่ะแต่อาจจะคนไม่ค่อยสนใจหรือว่าเราใส่แมสบ้างไง
อืม อืม อ่า เออเราพลางตัวเวลาเราไปเราพลางตัวไหม
อืม เรา จริงๆเดียไม่ได้พรางตัวนะแต่บางทีไม่ได้แต่งหน้าไงเราก็จะใส่แมสแต่วันไหนถ้าหน้าสวยเราก็เปิดหน้าก็มี
เออ เออ เ
แต่
ใช่ค่ะ
ออ
ไม่ค่อยไม่มีภาพหวานหรืออะไรโพสต์ลงในโซเชียลให้แฟนได้
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นนะคุณ
มันเหมือนกับว่าพอเราไม่เคยโพสต์เรื่องอะไรแบบนี้ค่ะเดียก็เลยเริ่มชินกับกับตัวเองอะค่ะในการที่จะโพสต์โซเชียลลงแต่แบบอัปเดตเรื่องงานหรือไลฟ์สไตล์ของเราเราก็เลยไม่ค่อยลงอะไรที่เป็นความรักเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วคุณถ่ายรูปคู่กันด้วย
เออถ่ายรูปคู่มีเป็นพันเลย
เออ
มีพันเลย
แต่ไม่เอาเวลาใครนะไม่ลง
แต่ไม่ลง เออ
หรือว่ามี
เกรงใจอ่ะเกรงใจเขา
มีไอจีคู่ของกันและกันฟอกันสองคนอย่างนี้เปล่า
ไม่
หลุมไหมหลุม
เขาไม่เล่นไอจีด้วยค่ะเขาก็ไม่ค่อยเสพโซเชียลด้วยเลยทำให้คนสืบยากหรือว่าไม่ค่อยเห็นเขาในโซเชียลค่ะ
อ่า เออ จริงๆเขารู้ไหมว่าแบบว่าเอ้ยแฟนเขานี่คือแบบออกสื่อบ่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาก็น่าจะรู้อยู่นะคะแต่ว่าแรกๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นดาราหรือเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรอ
คือเขาอาจจะรู้ว่าเป็นนักแสดงแต่เขาไม่เคยเสพผลงานเลยค่ะเขาเขาไม่เคยดูงานละครไทยเลยอะเศร้าไหม
เออ เออ
แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเกิดการหึงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมอืม
แสดงว่าทุกครั้งเวลาเธอจะรับบทอะไรเธอต้อง ให้เขาดูก่อนไหมหรือว่ารับเลย
ไม่ต้องเขาไม่สนใจทั้งสิ้น ทำไปเลยฉันไม่รู้เรื่องไม่ดู
ไม่สนใจเลยสิ
เออ เออ
เขาไม่เสพอะค่ะใช่ไม่เสพเท่ากับไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องซีเรียสเออ
อืม อืมอืมอย่างอย่างอย่างดาราบางคนก็จะมีข่าวแบบอ่ะกับคนนู้นคนนี้พระเอกคนนู้นคนนี้จิ้นกันแฟนเราก็จะไม่ว่า
ค่ะ ไม่ว่าไม่รู้สึกอะไรเข้าใจ
อืม แต่เพื่อนเขาไม่ส่งให้เขาดูบ้างเหรอว่านี่มีข่าว
ก็ส่งแต่เขาก็ นั่นแหละสิไม่เขาก็ดูไม่เป็นไรอะค่ะ
เออ
แต่เขาเลือกที่จะไม่ถามเธอเลยเหรอ
เออ
ไม่เพราะว่าคือบุคลิกของเดียเองอะเดียดูแบบเขาก็ไว้ใจแหละเราก็ไม่ใช่เป็นคนแบบหลอกแหละหรือว่าทำอะไรให้ต้องกังวลค่ะตัวเราเองแล้วก็ชัดเจนก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้กังวลอ่ะเออเป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
อืม เออ
พวกเราดูเหมือนคบกันนิ่งๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไหน
ใช่จริงค่ะก็นิ่งๆจริงๆก็เลยไม่มีใครรู้เลย
อืม อืม
อยากให้รีวิวคู่ของเธอหน่อยสิดียังไง
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
รีวิวเห
เออเขาน่ารักตรงไหน
รอยากเลยอ่ะ ก็เหมือนแบบเข้ากันได้ตรงที่ว่าเราคุยกันรู้เรื่องอะค่ะแล้วก็เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของเราเวลาเราเห็นเขายิ้มรู้สึกว่าเออเขาเป็นความสุขของเราได้แค่นั้นเลยอะคือเราเห็นเขาแล้วเราไม่เหนื่อยแล้วก็สบายใจเท่านั้นเลยค่ะ
เออ จริงๆมี plan แบบจะมองไปถึงอนาคตกันบ้างไหม
เฮ้ยของเนี่ยเหรอคะจริงๆก็ยังเรื่อยๆนะคะอยากแบบให้เราดูแลกันและกันให้ดีก่อนนะตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รีบเร่งอะไรด้วยดีก็รู้สึกว่าเนี่ยยังเด็กอยู่เลยเป็นเด็กไหม
อืม
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่า
เด็ก
อายุเรามันมันโตขึ้นเรื่อยๆแหละแต่เราอะรู้สึกว่าเรายังอยาก
เออ
อยากวิ่งเล่นอยากไปเที่ยวคนเดียวอยู่อยากแบบไปอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราอะ
เออ เออ
แต่จริงๆเขาโตกว่าเราไหม
เขาโตเราเยอะอยู่ค่ะ
เออแล้วอย่างตัวเขาเองเขาอยากไหมอยากแบบ วางแผนอนาคตแล้วมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เดียก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่เดียก็คิดว่าเขาก็คงน่าจะอยากแต่เขาอาจจะยังไม่อยากจะมาพูดอะไรให้กดดันเราอะค่ะเพราะเขาก็น่าจะรู้ว่าณตอนนี้เราก็ยังทำงานอยู่แล้วก็งานของเราก็ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบ
อืม อืม
ไปถึงขั้นนั้นเลยอย่าง
อืม
หรือว่าถ้าเกิดคุณป๊อปมาอย่างนี้แล้วคุณ
เงี้ยนะคะ เว้
คุณ จะพร้อมไหมล่ะครับคุณ
ย ยังไม่รู้เดี๋ยวก็รอดูในอนาคตว่ายังไง
เออ
เออกี่ปีแล้วเนี่ย
สามปีกว่าๆสามปีครึ่งประมาณนี้
อืมอืม
อาถรรพ์
อะไรนะคะ ใช่ค่ะก็พ่อแม่ก็เจอกันทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ
อุ้ย
เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยว
ดูจริงจังนะเจอกันทั้งสองฝ่ายเออ
เราอะ เราอะเราอะไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ เราเจอพ่อแม่เขาส่วนเขาก็เจอพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทางบ้านที่อยู่อุดรค่ะทางบ้านที่อยู่อุดร
อ่าก็คือต่างคนต่างรู้จัก อืมอืม
ก็คือผู้ใหญ่รับรู้
แต่ก็ แต่ก็ผ่านเลขสามกันมาแล้วสามสามห้าเจ็ดเก้าเลขเลขอาถรรพ์
รับรู้ อ๋อ เอาเราเลขอาถรรพ์
เออ
อืมก็ผ่านแล้วนะคะก็ทะเลาะกันจนเข้าใจ
อืม
จริงเหรอฮะเคยทะเลาะกันหนักเหมือนกันเหรอ
ใช่ ก็ทะเลาะกันเรื่องจุกจิกอะค่ะจริงๆมันไม่มีปัญหาใหญ่ๆที่แบบคือพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนดีอะค่ะจิตใจดีเท่านี้คือโอเคเลยคือเราทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยแบบโมโหหิวหิวข้าวเราช้าอะไรอย่างเงี้ยเราแต่งตัวช้าคือมันเป็นไร้สาระมากมันเป็นอะไรที่แบบมันปรับกันได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออก
เออ
เออเออ
ไหมคะ
เราเชื่อไหมเรื่องเลขอาถรรพ์
เออไม่รู้เหมือนกันนะคะคือเมื่อกี้ก็พยายามทำทำแบบความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดเดียไม่ได้แบบไปยึดติดว่าเอ้ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยพยายามไม่คิดอะค่ะก็ปล่อยไปตามชีวิตของเราในแต่ละวันอืมใช่ค่ะ
อืมอย่างอย่างคู่เราถ้าสมมติเป็นเรื่องการแต่งงานอะไรเงี้ยจะแบบฟ้าผ่าไหมจะหรือจะต้องเปิดตัวก่อนว่าคนนี้คือแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้ตอบไม่ได้เลยอ่ะคือเดียก็ยังไม่รู้จังหวะชีวิตของเดียว่าเดียจะลงรูปไว้ไหมนะมันก็
เออ
มันก็เป็นจังหวะที่เรากำลังคิดอยู่หรือว่าอาจจะ
อืม
รอให้ถึงจุดนั้นเลยแล้วได้เห็นพร้อมกันไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะก็เดียก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าเดียจะอยากลงรูปตอนไหนมันเป็น
อ่า
feel แหละแต่ตอนนี้เดียยัง
เออ
happy กับแบบนี้แล้วเดียก็ เดียเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนเขาเป็นคนนอกวงการนะคะถ้าเกิดว่าเรามาลงรูปแล้วแบบมีคนวิพากษ์วิจารณ์เดียเกรงใจเขาเขาไม่ได้มีเกราะตั้งรับเหมือนพวกเราอะที่แบบจะมานั่งวิจารณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบนี้มีความสุขกว่าแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องดราม่าไม่ต้องเครียดด้วย
อืม อืม เออแสดงว่าวาเลนไทน์นี้ไม่เห็นอาจจะเห็นแค่มือกับดอกไม้
อืม เราอยากเห็นมือกระดอกไม้เหรอเอ้ยก็เดี๋ยวเก็บไปคิดเป็นการบ้านเออ
เออเออ เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไม่เหรอ
ทำไมเมื่อกี้เขาแยกไปหาลิซ่าอย่างเงี้ย